สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ เมื่อวานก็ปิดปรับตัวลดลงไปที่ระดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนะคะ จุดสี่ศูนย์จุดนะคะ ก็มีแรงขายออกมานะคะ หลังจากที่ความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันอยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยในส่วนของเหตุระเบิดที่จาการ์ตานะคะ แล้วก็มีการออกมาอ้างความรับผิดนะคะ ในส่วนของ เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยจากกลุ่ม ไอ เอส นะคะ ยังต้องจับตาดูประเด็นนี้กันต่อ ซึ่งคิดว่าน่าจะยังเป็นประเด็นที่ถ่วงการฟื้นตัวของตลาดหุ้นในภูมิภาค วันนี้นะคะ หลังจากที่ มองว่าการเปิดตลาดบวกขึ้นมาตามตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการ ของ เจ พี Morgan นะคะ ที่ออกมาดีกว่าที่คาด แล้วก็ในส่วนของหุ้นพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามการฟื้นตัวของราคาน้ำมันในระยะสั้นเนี่ยเข้ามาเป็นแรงหนุน ซึ่งในเรื่องของราคาน้ำมันโลกเองเนี่ยก็คิดว่าการฟื้นตัวขึ้นเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ในแนวโน้มหลักที่เป็นขาลง เพราะว่าความกังวลในเรื่องอุปทานโดยเฉพาะในส่วนของอิหร่านที่อาจจะกลับมาผลิตน้ำมันได้มากขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาหลายๆตัวในคืนนี้ของสหรัฐก็ยังเป็นที่จับตาอยู่นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวเลข จี ดี พี จีนที่จะออกมาในสัปดาห์หน้าก็เป็นประเด็นที่นักลงทุนจับตาดูเช่นเดียวกับ การลุ้นในเรื่องของผลประกอบการของกลุ่มการเงินของเราเองนะคะภายใน ซึ่งยังก็มองกันว่าไม่น่าจะออกมาสดใสเท่าไหร่นะคะสำหรับไตรมาสสี่ ท่ามกลางแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะที่กลับมาขายในฟิวเจอร์ ค่อนข้างหนักอีกครั้งหนึ่ง แปดพัน กว่าสัญญานะคะแล้วก็ ขายออกมาในส่วนของตลาดหุ้นด้วยนะคะ โดยนักลงทุนสถาบันเองก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างแผ่วนะคะในตลาดหุ้นทำให้มองวันนี้เนี่ย เอส ห้าสิบ เอส สิบหก แม้ว่าจะมีโอกาส rebound กลับขึ้นมาได้ก่อนในช่วงเปิดตลาดตามทิศทางของภูมิภาคนะคะแต่ว่าก็มองว่าไม่น่าจะยืนนะคะแล้วก็ความผันผวนระหว่างวันยังค่อนข้างสูงนะคะมองกรอบระหว่าง เจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึง เจ็ดแปดหก จุดนะคะเมื่อวานสถานะ short เนี่ยทำกำไรไปได้นะคะในช่วงบ่ายก็เก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อใหม่นะคะในกรอบ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึง เจ็ดแปดหก จุดเป้าหมายทำกำไร แปด จุดแล้วก็ตัดขาดทุนเหนือจุดเข้า สี่ จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะลอง เค ที บี เอส สิบหก เมื่อวานยังเปิดไม่ได้นะคะรอเปิดอีกครั้งที่ระดับ สิบหกจุดหกศูนย์ บาทเป้าหมายทำกำไร สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ แล้วก็ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด ศูนย์จุดสามศูนย์ บาทค่ะสวัสดีค่ะ